ดังๆหน่อย
อัดเสียงเอาก็ได้วะ
ยังรอเธอเสมอ
ล็อกให้แน่ล็อกให้แน่ ล็อกล็อก ข้างขวาน่ะ ล็อกมันอ่ะมันมันมันเงยหน้ามันเงย สลักมันสลักมันหมุนหมุนนะ
หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลยอย่าทิ้งกันเหมือนเคย
ก็ดึงขึ้นไปเฮ็ดแล้วกันแล้ว แขนแล้ว
พอมีฟ้าลิขิต ขีดให้เฮาไปด้วยกัน ร่วมสร้างฝันวันข้างหน้า ให้ฟ้าสดใส มอบความรักให้เพียงเธอ จะไม่เผลอ นอกใจ จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน จับมือฉันไว้นะคนดี โอ้โห อยากสิขออ้ายได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่
โอ้ยมันจอใส่ปาก
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ พี่ชายเอ๋ย หากว่าฮักน้องคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย เด้ออ้าย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ เด้อ อ้าย แค่สิ่งเดียวที่น้องขอก็คือขอให้อ้ายและทุกคนอย่าหมดกำลังใจนะคะในการทำสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องค่ะทุกคน ข่อยเบิดมือขอยไปได้กินน้ำแล้วข่อยหิวน้ำขนาดมา
นี่
เห็นแต่เฮ้ยไม่ยังนี่
โมโหคือกัน โมโหคือกัน
สุดจ่าบ่เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
ฮะ
เมื่อยอยู่
เมื่อยเลยบ่
เอา
แล้วมาข่อยหิวน้ำบ่ได้ไหมโอ้ยเสียงเมียงอยากกินน้ำเฮ้ย
จะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดเอาแล้ว
เสียงเมียงอีหลาอยากกินน้ำโอ้ยได้กินแล้วโออีซิ
องุ่นเคียวโฮ
แวะซื้อน้ำ
อันพี่น้องเขาบอกว่าเหมือนกินไปเลยมือหนึ่งค่าถือกล่องไหม อันผู้ใดมือว่างบ่ว่างจักคนข่อยว่า
ยังสองมือพุ่น
ผู้ใดมือว่างบ่ว่างจักคนอ๋อติดโทรมา
เอา เอฟ ซี นอนไปก่อนแป๊บนึง
ฮะ
เอฟ ซี ความหนาไปก่อนแป๊บนึง
ต่อไปก่อน ต่อไปนี้จะหมดสัญญาณแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่บ้านนะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเข้าเส้นทางนี้แล้วสัญญาณไม่มีค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าจะขอลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ที่บ้านขอบคุณทุกกำลังใจทุกดอกทานตะวันทุก
บ่าวนุค่ะ
ทุก
บ่าวนุค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
เป็นกำลังใจลุงพลป้าแตนด้วยนะครับ
ความสุขความสุขความสุข
ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ทุกวันทุกวันนะคะ
อ้าว อันนี้ก็มีความรู้สึกเนาะ ความรู้สึกของป้าแตนกับลุง ความรู้สึกของป้าแตนเนาะ
วันนี้ที่ต่อสู้ด้วยกันมาตั้งแต่เช้า ครับ ครับผมอย่างเดียว
ค่อยเมื่อยว่าคนแบบ
เล่า เรื่องเก่า
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวลงไม่ได้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน
ทนายพูดขนาดนี้ก็ฟังทางทนายเขาพูดเนาะ
ไปค่ะทุกคนเจอกันใหม่ที่บ้านนะคะ
ยานิงหันมามา
สัญญาณจะหายแล้ว
สัมภาษณ์ให้มันจบเล่นระบอเจ้า
ฟังทนายพูดแล้วคุณจะรู้นะครับแสดงว่า
เอามา อ่าวันนี้ฟังทนายเว้าแล้วเจ้ามีความรู้สึกแบบไหน
โอ้ยค่อยตื้นตันใจ
ตื้นตันใจแทบจะร้องไห้
เกือบน้ำตาออกเลย
โอ้ยเจ้าอย่าพาข่อยไห้แม่ล่ะ
นั่นแล้วค่อยตื้นตันใจจนพอแห้ง
บ่ได้เด้บ่ได้สิพาให้ยายไห้ยายอุตส่าห์กั้นน้ำตามาตั้งแต่พุ่นเด้อ
ทนายน่ารักจังเลย
ที่เออที่ค่อยบอกเบิกที่ค่อยบอกบอกบอกไปถ่ายเอานะค่อยยันอดบ่ได้ค่อยก็เลยย่างหนีซะ
โอ้
เออ เพราะว่าเพิ่นพูดมันซึ้งน้ำใจมากเลยยายเป็นคนน้ำตาบ่อบ่อน้ำตาตื้น
ใช่
ยายถึงบ่บ่ไปถ่ายตอนที่เพิ่นแถลงถ่ายอยู่หน่อยหนึ่ง
เออ
ถ่ายเป็นนะเป็นนาที
ใช่
หน่อยหนึ่งในแปดนาทีวะ
ตอนที่ค่อยมาเพราะถ่ายไอ้ค่อยเห็น YouTube เต็มไปหมด
เออ
ค่อยก็ตื่นจันค่อยก็อยากจะร้องแต่ตอนนั้น
โอ้วันนี้ภาพที่น่ารักเลย
ใส่แว่นตาไว้ใช่ มันเต็มไปหมดเลยนะ
ภาพที่น่ารักเลย
กำงใจโอ้
เออยูทูบเบอร์ไม่รู้มา
คิดใส่ว่า
มามาจากไหนเต็มถนนเลยวันนี้
คิดใส่ว่าถ้าอ๋อถ้าสมมุติว่าโอ้มีกำลังใจเยอะขนาดนี้เนาะ
มีแล้วมีค่อย
น้ำตามาอยู่คอเบ้าเลยนะจริงๆ
คอเบ้ามันอยู่ตรงไหน
มาอยู่คอเบ้าตานี่แหละ
เออโอเคแล้วไปนึกอ่าคอเบ้าวะ
แล้วจะพูดว่าจะพูดบรรยายบรรยากาศพูดไม่ออกเลย
พูดบ่ออกได้เราดีใจแทนเนาะ
ค่อยก็เลยอืมถ่ายได้
เออเราสู้มานี่มันสองปีแล้วบอก
ค่อยพูดอกไม่ได้ใช่
เราสู้มานี่สองปีแล้วเนาะ
อืมใช่
จะเข้าปีที่สามแล้วใช่ไหม
เราลุ้นเราลุ้นกับลุงมานี่เนี่ยโอ้ยเราลุ้นมาก
ไม่ว่ารุ่นกับลุงและรุ่นทุกคนค่ะ
ใช่แล้วเราก็
เพราะเราต้องมาเป็นกำลังใจให้ลุงนะคะ อยู่ตรงนี้ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจ จะหยุดตรงนี้ที่เรา
คือแสดงความดีใจนะคะแต่เราก็แสดง
ยายอย่าให้ยายอย่าให้
บ่ให้ดอก ค่อยเราเป็นคนสู้ชีวิต แต่มาสะกิดต่อม เข้าใจ
ขอจบคลิปนี้นะคะ
เรื่องที่ผ่านมาแล้วมาก็แล้วไป ทิ้งลงทะเลไปเลย เรานับหนึ่งใหม่ต่อไปสู้ต่อไปนะคะ สู้ต่อไป อย่าได้ท้อ ยมวลชนคอยเอาใจช่วยอยู่ รวมพลังพวกเราปราบศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรมเฮ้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 
เฮ้ยเฮ้ย
ประจักษ์ว่าแดนเซอร์แล้ว แล้วก็อะยังวะ อียังวะแม่พี่ แดนเซอร์ไปยังวะอันที่ไปเชียร์ฟุตบอลนะเขาเอิ้นยังวะ
เชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์ค่ะ เชียร์เชียร์ลีดเดอร์
ขออนุญาตปิดเสียงครับผม ใหม่เอาใหม่เอาแบบเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้นี่บอก
ครับ
เชียร์ลีดเดอร์นะ
ครับ
เชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์
มันกระสีเบิดแล้วนะคืนนี้ เข้าแล้ว
ยังเขาแล้ว มึงบอกยังนุเขาแล้ว
อันนั้นล่ะ
ไม่
เขาแล้ว
ไม่ยังวะ
ไม่หนังเขาแล้วอันนั้นล่ะเอา อันใดบ้าง
ไม่ยังบ่ได้หูเรื่องเลย
เอออันนั้นล่ะยังวะ
อันนั้นนะอันนั้นอันนั้น
อันนั้น
อันนั้นอันนั้น เมื่อเด้อเมื่อบ้านเรา ฮะ
ป้าบอกว่ากระปูเข้าหู
โอ้กระปูเข้าหู
แม่
บอก
จ้า
กระปูเข้าหูก็แล้วไปเอากระปูเอาตัว เพราะว่าขี้ดินมันก็อ่อนแล้วได้บาดนี้
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วขี้ดินอ่อนค่ะ กระปูนี่หนีไปไม่พ้นขุดไปขุดมาเห็นกบพร้อมได้
แม่
กบมันห้อนเด้มันเข้าหูไปรออยู่แล้ว คืนนี้จะมีอึ่งอ่างไหมวะ
ฝนไม่ตกฝนไม่ตก
ฮะ
ตกเท่านั้นแล้วมันมันออกแล้ว
แม่นสิ
คุยกันเรื่องอึ่งอ่างนะครับ
เราเราก็เลิกคุยเรื่องเครียดๆเอาเรื่องมันๆค่ะ
ค่อยมูลแล้ว
เสียเด็ดเด้อ
บอกอยู่
เสียเด็ดเด้อ คอยบอกให้เจ้าลงแต่หงเจ้าคือบ่ลง
คือบ่เสื้อ
ฮะ
ยายเธอหน้านะอย่าบอกซื้อๆ
ตบ
ต้องเร็วนี่
โอ้
ว่าสั้นบอกแล้ว โอ้
เขาเจอ
เอาลงให้แน่
น้องแพมบอกว่าอย่าอย่าพูดเฉยๆเวลาบอกให้ลงบ้องหูเลยว่าสั้น
เดี๋ยวมันจะมีสัญญาณอีกตอนไหน
อ่ะตอนมันมีสิคะ
โอ้ยกระพุนแล้วมันกระเหลือง
ก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องป้าจำลองสหายลุงพล ด้วยนะเจีย
โอ้อีกแปดกิโล
บ๊ายบาย นั่งอยู่ซื่อๆในตูมตามอย่ากระดุกกระดิกไหลนะ